หมายเดียวเลยนะครับผม กัด ยักยางแก้คันนะครับผมตีในมุมนี้นะครับผมอย่างเงี้ย นี่จะมีสาหร่ายขึ้นมานิดๆนี่นะครับผม นี่นะครับผมยักยางแก้คันตัวนี้ใช้สีส้มนะครับผม คืนเข้าไปเลยโอเคครับยักยางแก้คันครับผมฝากผลงานด้วยครับเหยื่อผิวน้ำครับผม สุดยอดมากๆครับ